แล้วก็สุด Exclusive มาฝากคุณผู้ชมได้ชมกันก่อนใครทางช่อง TGN 177 ประเทศทั่วโลกนะคะ 10 นาทีเต็มแบบนี้เวลาดีๆแบบนี้กับทางททบ 5 ค่ะ และวันนี้นะคะจอยก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเหล่าดาราฮอลลีวูดนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่หน้าตาดีตลอดกาลนะคะ เพราะคุณผู้ชมเคยมีข้อสังเกตไหมคะว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงยังดูดีดูสวยดูหล่อกันตลอดกาลแบบนี้ วันนี้ล่ะค่ะจะพาคุณผู้ชมนั้นไปไขความลับนะคะว่า พวกเขาเหล่านั้นมีเคล็ดลับอะไรกันบ้างค่ะ
หัวเราะกว้างๆเข้าไว้เนี่ยทำให้คุณผู้หญิงนะคะสามารถดูดีและแบบสู้กับริ้วรอยแห่งวันได้จริงเหรอต่อไปนี้เอ็มจะยืนแล้วหัวเราะดีไหมโอเคค่ะใครนะคะอยากจะมีเคล็ดลับใครนะคะที่แบบทราบเคล็ดลับดีๆของทั้งหนุ่มและสาวสวยแห่งฮอลลีวูดไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้นะคะโอเคค่ะตอนนี้เราไปพักเรื่องราวของความเคล็ดลับดีๆหรือความรักเรื่อง Exclusive ของดาราฮอลลีวูด
ผมเบลธนกิจครับกับรายการ Gossip มันๆนะฮะทางททบ 5 แห่งนี้ครับและช่วงเวลานี้นะฮะจะบอกว่านะครับหนุ่มฮอตสาวสวยนะฮะแห่งวงการบันเทิงของต่างประเทศครับอยากจะบอกว่ามี2ท่านนะฮะที่อายุโอ้โหแก่แล้วครับแต่โอ้ยังหล่อยังสวยอยู่เลยนะฮะอย่างคนแรกนะครับคนแรกชื่อจอห์นคลูนี่ครับวัย 52 ปีนะฮะอยากจะบอกว่าเนี่ยเคล็ดลับของเขาเนี่ยเขาบอกว่า
ดังกระหึ่ม
ฉันรู้แล้วฉันรู้ใคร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 เดาว่าใครแตงโมโตโน่
ใครคะ คู่นี้เขาเรียกได้ว่าฮอตมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยจนเขาได้มั่นกันแบบสายฟ้าแลบ
แต่มาก ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นขึ้นมา
เรียกได้ว่าดังมากเนาะ
ถูกต้องแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องนี้เลยที่เขามีเรื่องกับผู้ดูแลศิลปินนะคะของทางค่าย
ค่ะชื่อกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสุจินนะคะ ก็ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ก็ทำงานในวงการบันเทิงมาก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะผลงานที่ผ่านมาค่ะ ก็เคยเป็นดีเจนะคะตอน ปีตอนที่เรียนจบประมาณปี 51